เฮ้ย จะเข้าเปล่าเข้าแล้วเข้าแล้ว
เฮ้ย
เบสเสียงเบาๆ
ลิงจากอายุ
มาม่า ยั่วยั่วค่ะ
เออมามายั่วๆครับทีละคนนะว่าไงครับว่าไงครับ
อืม
อ้าวบอย โอ้ โอ้ เอาแล้วครับลูกโป่งใหญ่โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น เอาแล้วเอาแล้ว อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันหลายคนเลย
ไหนรถไฟ รถไฟ
ห้าหกคนเลย
ห้าหกคนรถไฟ
วันนี้วันนี้พ่อแบงค์ก็จะมาทำคลิปนะครับเป็นคลิปแบบว่าให้เด็กๆอยู่ในน้ำตลอดเลยไม่ให้ขึ้นเลยให้อยู่ในน้ำยี่สิบสี่ชั่วโมง
เจ๊ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะทนได้หรือว่าใครจะแพ้ใครใครที่ยอมแพ้พ่อแบงค์จะให้ออกจากสระน้ำแต่ว่าถ้าใครที่ใครที่ชนะอ่ะก็จะเป็นคนที่อยู่คนสุดท้ายเลย เราพร้อมแข่งขันกันไหม
อ้าว
ข้อหนึ่งถ้าเด็กๆหิวก็ต้องกินในน้ำรู้ไหมถ้าเด็กๆง่วงนอน ก็ต้องนอนในน้ำ จะนอนได้หรือเปล่าในน้ำอ่ะ นอนได้ไหมงั้นเดี๋ยวพ่อแบงค์อ่ะจะเอาข้าวมาเอาข้าวลอยน้ำมาให้
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวพ่อแบงค์จะเริ่มแล้วนะข้อที่หนึ่งกินข้าวในน้ำโอเคเดี๋ยวพ่อแบงค์ไปเอาข้าวก่อน มาแล้วมาแล้วกินมาม่าในน้ำ ใครอยากกินบ้าง
ว้า
เฮ้ยทีละคนทีละคน ว้าว
มาอย่า
เฮ้ยมาม่ายักษ์
อย่าดำน้ำตอนเวลากินอาหารนะเดี๋ยวจะกลายเป็นนางเงือก
โอเค
อุ้ยอุ้ยร้อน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 อุ้ย
อืมโหอร่อย
โอ้ยกินอ่ะหนูกินอ่ะ
อร่อย
หนูเฮ้ยหนูกินอ่ะ
กินไหมบอสกินไหมเดี๋ยวพี่เบสป้อนทีละคนหลบทีละคนโอ้ดูบอสหน่อยไปดูบอสกันเราดูบอสกัน
โอเค
เฮ้ยจะเข้าเปล่าเข้าแล้วเข้าแล้ว
เฮ้ย
อืมอร่อยอร่อย ค่อยๆเป่ากันนะ
เดี๋ยวป้อนน้องมั่งดิ
เป่าจ้า
โอเคโห สงสัยจะอร่อย
เดี๋ยวก็ไม่เป็นไรหรอ
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยไหม
อร่อยมากเลย ลิงจากอายุ
มาม่า ยั่วยั่วค่ะ
เออมาม่ายั่วๆครับทีละคนนะต่อไปตาใคร
หนู
ตาบอส
อ่ะมามาอ่ะบอสบอสบอสก่อน
เอายังไงก็ได้ใช่ไหม
ใช่อ่ะต่อไปตาใคร
ตาหนู ไป ตาหนูน่าจะแบบ น่าจะแบบ
อ้าม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่เบสกินเข้าไปแล้วว่าไงครับว่าไงครับ
อื ม
อ้าวบอยโอเค ต่อไปตา
ตาหนู
โอ้กาฟิลพูดว่าไงครับ
อืม
พูดว่าไงครับ พูดว่าไง ขี้แตก ผ่านไปแล้วนะครับหนึ่งด่าน ก็คือด่านอะไร
อาม่า
กินมาม่าในน้ำ เด็กๆมีใครยอมแพ้ยัง สู้ต่อไหม
โอ้ย
โอเค
โอ้ยหิวน้ำโอ้ยหิวน้ำ
โอ้ยหิวน้ำ
อยู่น้ำก่อนตาย
โอ้ยหิว
โอ้โห มีคนยอมแพ้ไปแล้วอ่ะ
กากาฟิลโดนแบน
กาฟิลโดนแบนเพราะว่าผิดกฎมานั่งอยู่ข้างนอกกาฟิลโดนแบนนะหนึ่งตาผิดกฎเหลือสองคนแล้ว
กาฟิลโดนแบนหนึ่งชั่วโมง
ใช่โดนแบนหนึ่งชั่วโมงเพราะว่าทำเล่นผิดกฎต่อไปเหลือสองคนนะมีใครยอมแพ้ยัง บายสู้เปล่า
สู้สู้ครับ
โอเคต่อไปนี่น้ำจะลอยไป หูยน้ำลอยได้ ค่อยๆนะค่อยๆนะ ไปเร็วไปแล้วไปแล้วใครจะได้กินน้ำใครจะได้กินน้ำหุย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 มันไปไปอ่ะอดกินปะเนี่ยเอาไปได้แล้วอ่ะกินเลย
ได้ดิ
หิวน้ำกินน้ำได้ เด็กๆอิ่มยัง
อิ่มแล้ว
กินอิ่มต่อไปก็ต้องนอนหลับใช่ไหม
ใช่
โอเค
น้ำแล้ว
แล้วเด็กๆจะนอนได้เหรอในน้ำแบบนี้
ได้สิ
พี่เบสนอนหลับหรือเปล่า
มันเข้าหูน้ำเข้าหู
น้ำเข้าหูเหรออ่าพี่กาฟิลลงยังผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงพี่กาฟิลลงได้ มาแล้วมาแล้วจ้าสระผมแปรงฟัน ว้าว มาแล้วมาสระผมแปรงฟันกันแล้ว
อันนี้แป้งของหนูอ่ะ
มาแล้ว
อันนี้ของหนูแป้งของหนูแป้งโอลาฟ
โอ้โหไหนขอดูลายหน่อยอ๋อแปรงฟันลายโอลาฟแปรงฟันเลยลูกหนูแปรงฟันเลย
นี่ได้แล้ว
โอ้โหพี่กาฟิลสระผมสระผมแปรงฟัน กาฟิลอีกเอาอีกกาฟิล กาฟิลอีกเอาอีกกาฟิลอีก สงสัยพี่เบสจะยอมแพ้แล้ว มาด่านต่อไปเรากินข้าวไปแล้วกินมาม่าไปแล้ว เรากินน้ำแล้วเราสระผมแปรงฟันแล้ว ต่อไปเราจะออกกำลังกาย
ค่ะ
มาไปไปอยู่ตรงนู้นกันให้หมด เราจะออกกำลังกายนะครับโดยการดำน้ำเพื่อฝึกปอดของเด็กๆให้ปอดแข็งแรงไบร์ทจะดำน้ำมาให้ถึงมือพ่อตรงนี้นี่เห็นมือพ่อไหมอ่าไบร์ทเอาลูกบอลมาใส่มือพ่อ โอ้ไบร์ทดำน้ำมาไบร์ทดำน้ำมา ไบร์ทดำมาอีกแล้ว โอ้ดำเก่งดำเก่งถึงยังถึงยังถึงแล้ว โอเค ต่อไปตาใครครับหนึ่ง สองสาม โอ้โห อึบอึบอีกนิดนึงอีกนิดนึง เก่งนะ <laughs> กาฟิลทำได้ ตาเนี้ยน้องไบร์ทผ่านนะครับทำได้พี่กาฟิลทำได้ ถ้าพี่เบสทำไม่ได้พี่เบสต้องออกจากการแข่งขัน อ่ายัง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 ให้ซ้อมก่อน
โอ้โหเบ๊เอาข้าว
<laughs> พี่เบสจะทำได้ไหมพี่เบสถอยหลังไปให้สุดเลยหนึ่ง สองสาม ปุ๊บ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  เร็ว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  เร็ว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 โอเค เย้ ทำไมทุกคนเนี่ยยังแข็งแกร่งกันอยู่ได้ ยังไม่มีใครยอมแพ้เลยดังนั้นพ่อแบงค์จะเอาด่านสุดโหดที่สุดละด่านเนี้ยเชื่อว่าต้องมีคนแพ้แน่ๆ พร้อมไหม โอเค มาแล้วมาแล้วจ้าด่านต่อไปมาแล้วจ้า เออด่านนี้มีคนแพ้แน่ๆอ่า นี่อยู่ในมืออา พร้อมยัง กลัวเปล่า มันเป็นแมลงสัตว์พิษร้าย พร้อมยัง หนึ่ง สองสามว้าว ลูกโป่ง เป่าลูกโป่งให้ใหญ่ๆก่อนเดี๋ยวจะบอกกติกาให้ มาพ่อเป่าให้ของของไบร์ทไบร์ทยังเป่าไม่เป็น อันนี้นะครับของพี่เบสเราจะให้ใหญ่สุดเลย
โอ้โหใหญ่เกินไป หูหนวกแม่
เฮ้ยดูพี่เบสอุดหูแล้วพี่เบสเริ่มกลัวแล้ว ไป
อืม
โอเคไหนของพี่เบส
เอาหนึ่งได้ไหมอะ
อันนี้ครับของพี่เบสสีแดง
สลับกันได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อืม
อันนี้ของไบร์ทพร้อมไหมครับ พร้อมจะจิ้มลูกโป่งไหมจิ้มทีละคนใครจิ้มคนที่หนึ่งไบร์ทเหรอโอเคพ่อแบงค์เอาอุปกรณ์ก่อนให้น้องไบร์ทจิ้มคนหนึ่ง
หนูคนที่สอง
เอาแล้วครับเอาแล้ว เอาแล้ว โอ้
ตัน
ไบร์ทเก่งอ่ะ ผ่านไปผ่านด่านต่อไปกาฟิล โอ้ พี่เบสเอาแล้วครับลูกโป่งใหญ่โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น เอาแล้วเอาแล้ว พี่เบสก้าวขาดก้าวข้ามความกลัวไปได้โอ้ยสุดยอดสุดยอด โอ้โหยังไม่มีใครแพ้เลยอะเกมเนี้ยสงสัยเกมนี้เราต้องไปต่อ อี พี สองกันแล้วล่ะ อี พี หนึ่งเราพอแค่นี้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่สบาย
A few moments later.
โอ้โหตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันทุกคนก็เริ่มหลับกันแล้วโอ้ถ้าใครนอนไม่หลับต้องแพ้นะครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูใกล้ๆก่อน ดูซิว่าใครแอบยิ้มมั่ง ถ้าใครแอบยิ้มคนนั้นแพ้ โอ้พี่กาฟิลก็หลับแล้วไม่มีการยิ้มแต่อย่างใด โอ้พี่เบสก็หลับแล้วไม่มีการอมยิ้มแต่อย่างใด น้องไบร์ทก็เริ่มหลับแล้วน้องไบร์ทหลับแบบนอนคว่ำไม่มีการอมยิ้มด้วยโอ้โห งั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราให้เด็กๆนอนหลับไปก่อนนะฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบริ้งค์ไบรท์ด้วยนะครับบ๊ายบาย